Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับ เจอกันทุกวันอาทิตย์ 6 โมง 20 นาทีทางช่อง 3 แห่งนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ย้ายมาที่สวนหลังบ้านของผมแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าพวกคุณนะครับจะได้กล่องพิเศษมาไม่ใช่กล่องสุ่มนะ เป็นกล่องที่มีคำต่างๆ อยู่รอบๆกล่องเลยนะครับ และต้องมาต่อกัน เป็นชื่อละครต่อจากนี้ และนี่คือเกม ละครดังหลังเตา ก่อนเริ่มการแข่งขันเราต้องถามโก๊ะตี๋หน่อย เพราะว่าจริง ๆ แล้วอยากจะรู้ว่าโก๊ะตี๋ครับ ตอนนี้
ครับ
ผอมลงหรือเปล่าครับ
อุ๊ดผอมลง
ผอมลง
ตั้งใจลดน้ำหนัก
ตั้งใจลดน้ำหนักเลย
ก็
กะไว้ว่าจะลงสักกี่โล
ตอนที่หนูเข้าโรงพยาบาลเนี่ยพี่วิลลี่ก็ประมาณน้ำหนัก 95
ครับ
ตอนนี้3 เดือนคืองดน้ำอัดลม แล้วก็ไม่กินพวกของมันของทอดไม่กินของจุกจิกจิกตอนนี้ลงมาเหลือ 98 แล้ว
โอ้ย พูดตรงๆเลยนะครับว่าไม่ได้ผลเลย
ช่วงแรกมันเป็นช่วงแรกมันต้อง maintain มันต้อง
เป็นอ๋อช่วงแรก
maintain
เห็นผู้บอกว่าผู้อยากมีสูตรลดน้ำหนัก
มี
สูตรทำยังไงทำไง
หนูบอกเลยว่าเพื่อนหนูเนี่ย น้ำหนักตอนเดินป่า เดินป่าเดินเขาเนี่ยน้ำหนักลงเร็ว เพื่อนหนูน้ำหนัก 85 ไปเดินป่าเดินเขาที่เขาใหญ่เนี่ยประมาณ
85
5 วัน
เป็นยังไงบ้าง
เหลือ 58
เหลือ 58ทำไมเหลือ 58อ่ะ
เสือขาไปข้างเสือขาไปข้าง กลับมาเดินอยู่เงี้ยเดินอยู่เงี้ย
ทั้งรายการเดินอย่างนี้เลยนะพี่อยากรู้ว่า
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะผมก็ยังติดตามคุณอยู่ทุกวันทุกวัน
ขอบคุณครับ
เล่นหลวงปู่เข็มกับพี่หน่อยดิ
อะไร
โอ้
คนละตับเปลี่ยนชื่อแล้วเรียกชื่อน้องให้ถูกก่อน
โก๊ะตี๋
ใช่ชื่อเล่นชื่อโก๊ะตี๋
เจริญพรเจริญพร
ไม่ใช่
อ่อนละไม้เจริญพรอ่อนละไม้
เจริญพรอ่อนละไม้เอาไม่ใช่เหรอเปลี่ยนแล้วเหรอชื่ออะไร
ชัยกฤษ ทำไมจะเปลี่ยนชื่อชัยกิจต้องหูพูดอะไร
ไม่รู้ไงคือเราไม่รู้เจริญพรเนี่ยมันเป็นแบบคำที่เราเข้าใจแต่ชัยกฤษไม่รู้แปลว่าอะไรไง
ชัยกิจอ่อนละไม้ไหมชัยกิจ
ยังอ่อนละไม้อยู่ชัยกฤษอ่อนละไม้
ชัยกิจนี่
ก็ชัยก็คือชัยชนะ
ชัยชนะ
ก็อาจจะถ้าแปลตรงตัวก็คือชัยชนะก็คืออาวุธสู่ชัยชนะ
อ๋อมีอาวุธมีกฤษแล้วหูยทำไมไม่ชัยมีโกนอ่ะชัยมีโกนอ่ะชัยมีโกน
เดี๋ยวมา
ไปไหน
อย่างงอนดิ
ไปเขต
ไป
ชัยยังไม่โกนคมกว่าเยอะเลย
ซึ่งจริงๆแล้วก็เปลี่ยนเองหรือว่าอาจารย์ทักมาหรือมีความหมายที่ดีเข้ากับดวง
คือก่อนหน้านี้พี่วิลลี่พูดตรงๆว่าหนูก็ไม่คิดหรอกเราก็คนโบราณโบราณอะนะพ่อแม่ตั้งให้เราก็ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนหรอก
ครับ
แล้วก็มีคนทักหนูมาเยอะแล้วว่าชื่อเจริญพร นามสกุลอ่อนละไม้เนี่ยมันตกเลขไม่ดีเป็นการกินีกับตัวเองเราก็ไม่เคยเชื่อเพราะว่าคำว่าเจริญพรมันคือคำอวยพรของพระ
ครับ
พอใช้ชีวิตมาแล้วมันรู้สึกว่าไม่เชื่อก็ลองดู
ดีกว่าไหมก็เลยดีขึ้นเลย
พอหลังจากเปลี่ยนชื่อก็มีคนบอกว่าเฮ้ยการเปลี่ยนชื่อเนี่ยมันไม่เกี่ยวหรอกเพราะมันเกี่ยวกับสันดาน ครับมีคนมาพูด
แต่เราเปลี่ยนไปแล้วไง
เปลี่ยนชื่อไม่เกี่ยวหรอกถ้ายังเป็นสันดานเดิมนิสัยเดิมมันก็เหมือนเดิมหนูอยากจะบอกตรงนี้นะครับ ครับครับครับ
นึกว่าจะไปทางไหนไม่มีเข้าเกมเลยนะครับละครดังหลังเต๋าพร้อมแล้วเอาเต๋าออกมา
เฮ้ยนี่ทีมนี้ทำงานได้ไหมเนี่ยที่ร้านได้ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวทีมใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนออกมาให้เนี่ยใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนออกมาให้เนี่ย พูดตายแล้ว เราเลือกซะด้วย ยังไงเรา
คืออะไรอ่ะ
ผมจะให้คำใบ้มาแล้วคุณก็ตะโกนชื่อของละครขึ้นมา
มีคมแฝกอันนึงอันแน่ของพี่พุ่งมาแฝกแล้วแฝกเอาคมแฝกมาก่อนเลยเอาคมแฝกมาก่อนเลย
ก็ต้องตามอันดับผมดิไอ้นี่ให้พี่กรตามใจคนเล่น
เริ่ม ละครเรื่องนี้นางเอกติดยาดอง
ลำยอง
ลำยอง
ไม่ใช่เขาชื่ออะไร
ไม่ใช่ทองเนื้อเก้าเก้าอยู่นี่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 เนื้อ
ทองทอง
เอทองเมื่อกี้เลยเมื่อกี้
นี่เหรอ
เอ
ขีดเดียวขีดเดียวพี่พูดอยู่นี่อยู่นี่เหรอ
โอเคไม่ใช่ไง
นี่เหรอ
งงนี่
โอเค
ถูกต้อง พระเอกของละครเรื่องนี้จับนางเอกมาล้างแค้นที่เกาะกลางทะเล
อะไร
อะไรวะ
จำเลยรัก
จำเลยรักจำเลยรักจำเลยรักเก่งมาก
จำเลยรักรักจำเลยเลยจำเลยเลยไหนวะ
เลยแล้วพี่โก้
จำเลยยอยักษ์ยอยักษ์นี่เอามา จำเลยรัก
ถูกต้องเรื่องราวของชุดจีนปริศนาที่ซ่อนความลับในดินกี่เผาถูกต้อง
ไม่ยังไม่ได้เรียง
กี่เผา
กี่อยู่นี่กี่อยู่นี่
ถามว่ากี่เผา
เอ๊ะไม่อยู่นี่อยู่นี่ไปกี่ข้างหน้านู่น
กี่อยู่นี่
โอเค
ถูกต้องเรื่องราวของหญิงสาวที่มีวิญญาณเสือร้ายแฝงอยู่
อังกอร์
อังกอร์
อัง อัง
อังกอร์
งู งู
เฮ้ยพี่เรื่องโทษ
อะไรอ่ะ
รอเรือกระลันตลออยู่ไหนนู่นอังอังอังนี่
พี่โก้ขวาพี่โก้ขวา
รอเรือข้างล่างรอเรือหลังนู่นเลย
ถูก ต้อง ละครเรื่องนี้มี
ของแฝก
การใช้แท่งไม้สี่เหลี่ยม
ของ
คมแฝก
เป็น
แฝก
อาวุธ
ไหนล่ะคอควายคอควายอยู่นี่
อ่ะกอไก่เอา
คอควายอยู่นี่
ผมแฝกไหมอ่ะ ผมแฝกอ่ะ
คอควาย
จากนู้นอ่ะมองมา
คอควาย
ถูกต้องเรื่องราวของหญิงสาวที่ต้องมาอยู่ในตระกูลราชนิหมดเวลา โอ้โห ไม่ทันจริงๆ เอาแต่คุณทำได้ดีได้ไป5เรื่องบวกของเก่า4 คะแนนเป็น9คะแนน
โอ้ย
รู้แล้วนะว่าเล่นยังไงพวกเราพร้อม
โอ้
สลับทีม เอาเต๋าออกมา เหนื่อย กล่องมันหนัก เริ่มเลยนะพวกเราพร้อม ละครเรื่องนี้มีฉากเมียน้อยตบเมียหลวงหน้ากระทรวง แรงเงาใช่ใช่แรงเงา
เงามาแล้วเงามาแล้ว
สะกดแรงเงาเลย
เงามาแล้ว แรงอยู่ไหนแรง สระเอสระเอสระเอ
สระแอแรงเงาเงาอยู่ไหนเงา เงาสะกดไง ถูกต้อง
โอเค
เจนนี่เทียนโพสุวรรณรับบทเป็นใจเริง
เรื่องอะไร
เพลิง
พลังบุญใช่พลัง
เก่ง
เก่งมากครับเก่งมากเลย
บุญ
เก่งว่ะ
น้องเก่งมากเพลิงบุญถูกต้องครับ
เก่งมาก คำใบ้คือภาคต่อละครดังอเจ้า
บุพเพสันนิวาส ผมลิขิต
พรหมลิขิตใช่
เจนนี่เก่งมากค่ะ
ถูกต้อง ละครเรื่องนี้มีตัวละครเป็นสะใภ้ชื่อเรนู
กงกรรม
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 กงอยู่นี่อ่ะ นี่มอง แล้ว
ถูกต้อง ละครเรื่องนี้มีวลีฮิตว่าโอ้ยจบเกมหมดเวลาสักก่อนโอ้โห เกือบได้ไปแล้วครับเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมหายใจก่อนหายใจก่อน
ไม่ใช่ไอ้ฝั่งนู้นไม่เหนื่อยหรอกเหนื่อยไอ้พวกที่เชียร์อยู่เนี่ย
อ่ะทีมนู้นก็ได้ไป5เราได้ไป4เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเราตามอยู่6-9 คะแนน เดี๋ยวเรากลับมาสู่กันต่อนะครับกับเกมต่อไปที่เตรียมไว้ให้นะครับตอบมาเป็นตับ
เกมละครดังหลังเต่านะคะ ขอบคุณลูกทีมมาก ๆ เลยค่ะ ตั้งใจมาก ๆ เลยอ่ะจนวิ่งชนกันนะคะ ถึงเราจะแพ้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เกมต่อไปสู้ใหม่ค่ะ เกมต่อไปตอบมาเป็นตับนะคะ น้องๆในทีมเป็นเด็กรุ่นใหม่ รับรองความจำดีแน่นอนค่ะ เราชนะแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูว่า 15 คำทำยังไง เพราะว่าพวกเขาท่องบทละครมา ยังไงเขาต้องจำได้หมดอยู่แล้ว แล้วพวกเขาได้พยัญชนะจอจานอีกเข้าทางเลยจอจานหมดเลยง่ายง่าย
ไม่รวย
จน โจรจ้างจ่าจับจรวดจันเจ้าจน
เร็ว
อย่างเงี้ย
อะไร
สี
จักรจี
โจรจ้างจ่าจับจรวดจันเจ้าจน จักรจี
จักรจีถูกต้องไปต่อ
ไม่ต้องมาถาม
จูบ
ไม่ต้องมาถาม
จูบ จุบ จูบจูบโจรจ้าง จ่าจับจรวด จันเจ้า จนจักรจี จูบ
ได้แล้วได้แล้วอันต่อไป